สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูพาน ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 วันที่ 5 กันยายน 2566 นายเสกประพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรสกร.อำเภอภูพาน เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ กศน.สู่สกร. ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 5 ถึง 6 กันยายน 2566 ณ โรงแรมพีซีแกรนด์พาเลซ จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 กันยายน 2566 นายเสกประพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน ปฏิบัติหน้าที่จิตอาสา 904 ประสานงาน และอำนวยความสะดวกให้กับบัณฑิต และประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2563 ถึง 2564 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 15 กันยายน 2566 นายเสกประพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน ปฏิบัติหน้าที่วิทยากรจิตอาสา 904 บรรยายในหัวข้อ การสืบสาน ต่อยอด รักษา และพัฒนาตามแนวจิตอาสา 904 ในหลวงรัชกาลที่ 10 และการสร้างจิตสำนึกความเป็นจิตอาสา ภายใต้การประชุม ชี้แจง และขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาพระราชทาน ณ ห้องประชุมอุตตโม ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 ถึง 17 กันยายน 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูพาน ดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ณ สนามสอบโรงเรียนคำเพิ่มพิทยา และโรงเรียนเขื่อนน้ำพุง อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 กันยายน 2566 นายเสกประพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน มอบหมายบุคลากรสกร.อำเภอภูพาน เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมครูผู้จัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ หลักสูตรโยคะหัวเราะสำหรับผู้สูงอายุ ระหว่างวันที่ 25-27 กันยายน 2566 ณ ห้องประชุมชัยบุรี สถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 27 กันยายน 2566 นายเสกประพงศ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูพาน ปฏิบัติหน้าที่ประธานพิธีกรและพิธีการ ในการประชุมติดตามผลการขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปบูรณาการจัดการเรียนการสอน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ในพื้นที่รับผิดชอบสำนักงานศึกษาธิการภาค 11 ณ โรงเรียนอนุบาลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร